ดวงชะตาชาวราศีกรกฎหรือลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเห็นได้ว่าคนชาวราศีกรกฎส่วนใหญ่เนี่ยนะเกิดในภพพันธุของดวงเมืองจะเป็นคนรักครอบครัวรักพ่อรักแม่รักญาติพี่น้องมีความที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นมีมนุษยสัมพันธ์ดีนะแต่เป็นคนที่โอนเองเอียงง่ายอะไรประมาณนี้นะทีนี้ทิศทางด้านการเงินของชาวราศีกรกฎต้องบอกก่อนนะคะว่าดาวการเงินนั้นโคจรไปเป็นอริแก่ดวงชะตาตั้งแต่เดือนธันวาคมและจะไปสิ้นสุดแล้วประมาณวันที่ สิบสาม มกราคมนะเพราะดาวการเงินเป็นอริในทางโหราศาสตร์แปลว่าอริแปลว่าหนึ่งจะมีเรื่องรายจ่ายมีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายเรื่องเงินเรื่องทองหรือช่วงนั้นเป็นคนที่ใช้เงินเก่ง ฉะนั้นแปลว่าช่วงนี้มันมีเกณฑ์วุ่นวายในเรื่องของการเงินเพราะการเงินมีมุมที่อาจจะต้องไปเสีย ระวังนะระวังสำหรับเอ่อใครมาชวนลงทุนทำอะไรต้องระวังให้ดีเพราะว่าหนึ่งอาจจะมีปัญหาความวุ่นวายชาวราศีกรกฎบอกกันนะคะในช่วงตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมไปแล้วเนี่ยต้องระวังปัญหาเรื่องงาน เพราะดาวพระเสาร์เนี่ยจะเอ้ยดาวพระอังคารเนี่ยจะโคจรเข้าไปในมุมที่เป็นวินาศและโคจรถอยหลังพักองศาฉะนั้นมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานย้ายงานมีปัญหาวุ่นวายใจเพราะดาวพุธก็โคจรไปเป็นอริด้วยจะติดขัดเอกสารสัญญาเออเช่นไปนำเสนอเอ่อตัว product ตัวนี้นะบอกว่าจะเอาสุดท้ายก็ไม่เอาจึงทำให้มันมีความยุ่งยากในเรื่องของการงานสำหรับคนที่เอ่อจะ อยากจะออกจากงานอยากจะเปลี่ยนงานใหม่ตอนนี้ต้องกอดไว้ก่อนเพราะว่าอะไรเพราะดาวเนี่ยโคจรวิปริตนะดาวการงานของเราเลยและเป็นดาวโปรเจกต์งานโครงการวิปริตไปจนถึงประมาณ แปด พฤษภาคมซึ่งวิปริตและโคจรมนด้วยฉะนั้นแปลว่ามันจะมีปัญหาความยุ่งยากความวุ่นวายใจที่เกี่ยวเรื่องของการทำงานส่วนทิศทางความรักต้องบอกก่อนนะคะความรักเนี่ยยังไม่ใช่ของแท้ ความรักยังเป็นของเทียมนะเป็นของที่ไม่จริงนะเป็นสิ่งที่ฉาบฉวยอยู่เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราไปลงเอยตกลงปรงใจกับใครในตรงนี้ระวังนะมันจะมีเรื่องให้เสียเงินเสียทองปัญหาความรักไม่จบไม่สิ้นมีปัญหายุ่งยากความวุ่นวายใจมีเกณฑ์จบจากราเลิกราทันทีเลยฉะนั้นจะต้องดูให้ดีสำหรับคนโสดนะสำหรับคนที่มีคู่แล้วต้องบอกกันนะคะว่าจะเป็นเกณฑ์ในช่วงที่ว่าคู่อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางบ่อยอาจจะอยู่ไม่ค่อยติดที่ หรืออาจจะมีเกณฑ์การได้เดินทางไกลการอบรมการสัมมนาจึงทำให้เออมันจะมีเรื่องราวของการทำงานที่ต้องมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะสำหรับคนโสดบอกนะอย่าเพิ่งรีบมี อย่าชะล่าใจเพราะคนที่เข้ามาไม่ได้จะเอออยากจะอยู่กับเราไปนานๆเพราะคู่ไปเป็นมรณะค่ะมรณะแปลว่าการเปลี่ยนแปลงการเดินทางการโยกย้ายมันมีแต่มุมเสียหายทั้งนั้นเลยฉะนั้นฉะนั้นคู่ครองคนรักที่แท้จริงต้องรอจังหวะประมาณสิบเก้าพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดไปแล้วถึงจะเป็นจังหวะที่ดีที่จะอยู่กันเขาเรียกว่าอยู่ยอดเท้า ยอดถือยอดเท้ายอดทองกระบองยอดเพชรอยู่กันไปจนแก่จนเฒ่าถ้าเป็นช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ฉับฉวยในเรื่องของโชคลาภโปรเจกต์งานจะบอกว่ามีเกณฑ์จะเอ่อประสบความสำเร็จเพราะหนึ่งปฏินิวานะสุภะสุภะราภะสุภะแปลว่าความสุขความสำเร็จฉะนั้นมีโอกาสที่จะได้รับการโปรโมทนะจากผู้หลักผู้ใหญ่นะเอ่อจากเจ้านายนะจากผู้บังคับบัญชาเพราะว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีแถมดาวพฤหัสนะจะส่งเสริมในเรื่องของโชคลาภแต่ตอนนี้ดาวพฤหัสซึ่งโคจรพักองศา กว่าจะโคจรเดินหน้าก็คือประมาณสิบสี่กุมภาพันธ์ไปแล้วฉะนั้นช่วงที่โคจรพักองศาเราที่คาดหวังอะไรไว้ต้องบอกกันนะฮะมันยังไม่ได้ฉะนั้นมันต้องมีเนื้อนาบุญเนื้อนาบุญเกิดจากอะไรบุญกุศลคุณงามความดีในการเช่นถวายสังฆทานเช่าไหว้พระสวดมนต์การนั่งสมาธิอันนี้คือเนื้อนาบุญของแท้นะฉะนั้นการทำบุญจะต้องทำด้วยความไมตรีจิตความเมตตาการไม่ถูกร้องขออย่างเงี้ยถือว่าเป็นบุญที่แท้จริงอ่ะทิศทางบอกแล้วนะหุ้นส่วนยังต้องระวังจะมีปัญหาเรื่องของการงานบางคนอาจจะมีเกณฑ์ก่อนนะต้องบอกกันนะอาจจะมีเกณฑ์เช่นยุบงานย้ายงานมีปัญหาในเรื่องของธุรกิจเพราะว่าในดวงเมืองถือว่าดาวซึ่งโคจรส่งผลอยู่ในมุมนี้มันจะมีความวุ่นวายใจสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะในเรื่องของ อสังหาริมทรัพย์นะในอสังหาริมทรัพย์ระวังการโดนถูกหักหลังช่วงนี้อย่าไปร่วมหุ้นลงทุนอะไรกับใครเพราะว่าอะไรมีมุมของความเสียหายเกิดขึ้นมานั่นเองนะคะอันนี้นะคะก็เป็นแนวทางในเรื่องของชาวราศีกรกฎว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรในช่วงของเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นทิศทางที่นำมาให้ดูว่าอิทธิพลของดวงดาวที่โคจรอยู่ในมุมดีหรือมุมที่มีปัญหาจะส่งผลอย่างไรนั่นเองนะคะก็ขอให้เป็นแนวทางนะคะ